เป้าหมายสูงสุดของเราอยู่ที่ ความไม่ตาย อยู่ที่ความไม่ตายตรงนี้ ระหว่างทางเดินไปพวกเราก็ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตโลกธรรม 8มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ เราต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคอันเนี้ยอยู่ ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เรามี ผัสสะกระทบ มีสัมผัสกระทบ ดังนั้น ก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในสังสารวัฏนี้ด้วยความอดทนนะด้วยความอดทน พระศาสดาบอกว่าขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ทำอะไรไม่ได้ก็อดทนไว้นะอดทนไว้ก่อนแล้วก็ใช้ปัญญาใช้ความเพียรของเรา ขัดเกลา กิเลสของเรา แม้พระผู้มีพระภาคเองก็ได้รับความที่ไม่ชอบใจไม่น่าพอใจอยู่เป็นอันมากเหมือนกัน แต่พระองค์บอก ตัวพระองค์เองเนี่ยได้รับความพอใจมากกว่าความไม่พอใจ ดังนั้นก็เป็นธรรมดาเหลือเกินที่เราอยู่บนโลกนี้คงจะได้รับความพอใจความไม่พอใจเยอะค่อนข้างมาก ก็เลยต้องใช้ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอินทรีย์ห้าหรือพละห้ากันมากหน่อย กว่าจะฟันฝ่าสังสารวัฏนี้ไปได้